แล้วเนี่ยพวกเนี้ยนี่นี่นี่ลูกน้องป๋าหมดเลยเดี๋ยวป๋าเรียกให้ดูนะป๋า
อ่ะเอาป่าเรียกหมู
มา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 ใครอยู่ใกล้ๆมาหาพ่อเร็วลูกเร็ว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 เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัวเข้าป่าไปกี่ตัวเร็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 วมาหาพ่อเขาเร็วเร็วเร็วมามาเนี่ยลูก
เชี่ยมาจริงว่ะ เฮ้ยคือทางแหละเอาจริงมันก็ไม่ได้เดินลำบากในขนาดนั้นนะเพื่อนๆเฮ้ยผมเริ่มเห็นทะเลแล้ว สีน้ำหน้าดำมากหาดสวยมากครับทุกคน มีแต่ชาวต่างชาตินะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ ปี้ครับผมวันนี้ครับเพื่อนๆผมพาเพื่อนๆมามาเดิน vlog แบบสนุกสนุกแบบ real ๆด้วยกล้อง GoPro ของผมนะคือวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะมาฉายเดี่ยวฮะไม่มีเพื่อนอะไรมาด้วยแต่มากับพี่สาวก็คือพี่เมย์ก็วันนี้ฮะมาซึ่งเราไปเจอหาดนี้ด้วยความบังเอิญ แรงมากเสียงก็ชิบหายแล้วเสียง เสียง GoPro อาจจะเอาไม่รอดแต่เราก็จะถ่ายฮะคือวันนี้จะเป็นคลิป real ๆเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินเพราะว่าเขาบอกว่าหาดเนี้ยเป็นหาดลับใช่ไหมเจ๊ มันลับขนาดไหน อ๋อเออผมตอนแรกผมก็นึกว่าลับแต่ดูดิ สภาพรถมอทรงมอไซค์ก็เดี๋ยวเราลงไปดูกันเพราะว่านี่ก็เป็นทริปมาเที่ยวกับครอบครัวฮะแต่พ่อแม่นี่คือบอกเลยว่าพามาตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าทางเดินเขาบอกว่าโคตรลำบากโคตรอันตราย มันมีหมูด้วย เฮ้ยหมูคือดูทรงผมว่า มันไม่น่าจะใช่หาดลับแล้ว
อ่า
อ๋อสวัสดีครับผม
อ่าเมื่อก่อนเป็นหาดลับลูกแต่ว่าพอเรามาดูแลเรื่องถนนหนทางแล้วก็ดูแลนักท่องเที่ยวโดยเราไม่ได้เก็บเงินเขาแม้แต่บาทเดียวเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาเลยมาทั่วโลก
อ๋อ อ่า อ๋อ
แล้ว ป๋าก็โดนโจมตีว่าเป็นมาเฟียหาดฟรีดอม
แล้วสรุปป่าเป็นมาเฟียไหม
ไม่ดูแลทุกคนเราดูแลทุกคนหนูหนูเห็นสัตว์ป่าพวกนี้ไหมนี่เขาอาศัยอยู่กับเรา
โอเค โอเค ได้ อ่ะฮะ อ๋อ
สิ่งที่มันเป็นปัญหาที่เขากล่าวหาคือป๋าขอความร่วมมือหนึ่งอย่าทิ้งขยะสองอย่าค้ายาเสพติดสามอย่าเก็บเงินนักท่องเที่ยวอันนี้ด้วยสัตว์จริงเลย
อ่ะ โอเค โอเค
แล้วเส้นทางนี้ป๋าทำให้ร่วมกันกับชาวบ้านซึ่งเป็นทางดั้งเดิมตรงนี้เป็นที่ดินป๋าลูกหาดลับที่นี่มันเป็นอย่างนี้ลูก
อ่า มันมีอะไรดีอ่ะไหนพี่ลองเล่าให้ผม
ความลับ ความลับที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนของกลุ่มทุน ที่มีทั้งถูกต้องและไม่ถูกต้อง
อืม
แต่มันไม่ลับตอนที่เราเปิดทุกอย่างให้มันถูกต้องแล้วป๋าผลักดันให้เป็นป่าธนาการเพื่อให้งบประมาณเงินรายได้ที่ได้จากการท่องเที่ยวเข้าไปเป็นของรัฐ ไม่ใช่ไปเป็นของเอกชนเพราะที่ดินส่วนหนึ่งเป็นของสปก.ส่วนหนึ่งของกรมป่าไม้ส่วนหนึ่งก็เป็นที่ที่เรามีสิทธิ์
อ่า ใช่ ก็คือมาที่นี่การันตีได้ไม่โดนตบซับ
ไม่โดนไม่โดนเนี่ยแล้วเนี่ยพวกเนี้ยนี่นี่นี่ลูกน้องป๋าหมดเลยเดี๋ยวป๋าเรียกให้ดูนะป๋า
เออ แต่ อ่ะเอาป่าเรียกหมู
มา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 ใครอยู่ใกล้ๆมาหาพ่อเร็วลูกเร็ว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 เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัวเข้าป่าไปกี่ตัวเร็วเร็วเร็วขอเสียงหน่อยเร็วพี่มาเยี่ยมเร็ว
เชี่ยมาจริงว่ะ
มามาลูกๆมาเร็ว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 มาหาพ่อเขาเร็วเร็วเร็วมามาเนี่ยลูกมาเฟียไหมลูก
เช็ดเข้
มาเฟียไหม
ว้าวมันกัดเหรอ
นี่ไงลูกมาลูกมาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
ที่นี่ที่นี่ไม่มีมาเฟียนะพี่
เร็วเร็ว
อ่า
มาเฟียไหมลูก
เฮ้ย
ถ้าถ้าเป็นมาเฟียแล้วดูแลทุกชีวิตได้ก็โอเคนะลูกนะ
เช็ดเข้ ไอ้เข้คนเรียกหมู
ลูกมาเร็วลูกมาเร็วเร็วมาหาพี่หน่อยพี่มาเยี่ยมมาเร็ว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 เด็กๆมา
มึงเคยเจอ เฮ้ยเฮ้ยอย่ากัด
ไหนไหนอยู่ไกลอยู่ไกลกี่ตัว
เชี่ยเจ๋งว่ะโอ้โห
มามาลูกมา
โอ้ย
มาเยี่ยม
ขอบคุณมากแล้วป่าอยู่ทั้งวันปะ
อยู่ทั้งวันลูกนี่บ้านป๋าอยู่นี่
เดี๋ยวผมขึ้นมาเดี๋ยวจะให้เรียกหมูอีกรอบนึง
ได้ได้เลยลูก
อุ้ยหมูแม่งตัวเบ้อเร่อเลย
อันนี้เป็นหมูป่านะลูกไม่ใช่หมูบ้านนะหมูป่าหมดเลย
หมูป่าใช่ไหมเออว่ามันไม่มีเขี้ยวอะ
แล้ว มีลูกข้างในแต่นี่มันเป็นตัวเมีย
อ๋อ
แล้วพอเป็นตัวผู้เขาจะอยู่แต่ในป่าออกมากลางคืน
อ่า
อยากรู้ท้องหมูป่าคืออะไร <chuckles> แล้วช้องหมูป่าคืออะไรอยากรู้
หมูป่าที่เรากินอะ ช้องหมูป่าคือ
คืออะไรอ่ะ
ที่อยู่ใต้คางเขา
หนวดมันเขาจะอมไว้ทั้งชีวิต
หนูเชื่อป่านะไม่มีเครื่องรางไหนดีเท่ากับตัวเราทำความดี
เออหนูอยากเห็นมาก ค่ะ โอ้ยหนูไม่อยากได้แบบฟังเรื่องผีมาเฉยๆ <chuckles> ได้ยิน
โอ้โห เฮ้ย ป่าแม่งมาเฟียจัดเลยว่ะไปเดี๋ยวเราลงไปเลือกที่สร้างบ้านแม่งข้างล่างเลย
นี่คน นะ เอาได้
<laughs> ลองลอง
เอาเลยลูกนะตามสบายตามสบายครับ
โอเคครับป่าเดี๋ยวผมเดินก่อน โอเคฮะ มาไม่น่าเชื่อนะอยู่ๆแม่งเดินเจอเจ้าของเฉยนี่เจ้าของก็ friendly ใจดีคือดูทางเดิน เส้นทางธรรมชาติคือบอกเลยคลิปเนี้ยผมถือถ่ายยาวๆ แบบยาวจัดๆแล้วก็
ที่มันลับเพราะว่าแบบเนี่ยทางเดินมันลำบากใช่ไหมแล้วสมัยก่อนก็คือเหมือนอารมณ์ว่าต้องนั่งเรือมา
อืม ใช่ ผม get feel คือมันเป็นทางที่มันไม่มีทางเท้าเฮ้ยคือทางอะไรเอาจริงมันก็ไม่ได้เดินลำบากในขนาดนั้นนะเพื่อนๆอ๋อมันจะมีจุดที่ลำบากใช่ไหม
อ่าอะไรอย่างนี้ อือหือ
คือผมมาตรงนี้ผมประทับใจดอกแรกคือ ผมเมื่อเคยเห็นคน เรียกหมูวันที่เรามานะก็แจ๋วมากแม่งเป็นวันที่ คาบเกี่ยวระหว่างการใช้คำว่าฟ้องเลยเหรอเมย์
คือนั่นแหละมีหลายๆมาจาก
ฮะตรงเนี้ยนะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยแบบ ใช่
ผมไม่เกี่ยวนะผมเป็นนักท่องเที่ยวผมไม่เกี่ยวนะผมเป็นนักท่องเที่ยวแต่เขาบอกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ให้เป็นอันดับหนึ่งแต่นี้ก็ต้องฟังหูไว้หูผมก็ไม่รู้ เฮ้ยแต่ทางอะไรเขาปูดีมากอันนี้เราเดินชิวๆตอนนี้นะฮะเราก็เดินผ่านป้ายสามร้อยเมตรไปที่เรียบร้อยทางลงเริ่มคดเคี้ยวขึ้นเรื่อยๆเริ่มเป็นแนวดิ่ง
สำหรับแบงค์
คือผมจินตนาการภาพตอนแรกคือมาหาดแบบเงียบๆนิ่งๆฮะจากตอนนี้ผมได้ยินเสียงเรือนะคือผมเชื่อว่ามีคนอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร นั่งเรือมาเป็น หลายร้อยคนเมื่อไหร่จะถึงวะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูวิวแบบผมพาดูวิว คือตอนเขาลงมาเขาน่าจะมีความสุขมากนะพี่ๆชาวต่างชาติ แต่พอ ขาเดินกลับนี่คือ
ไม่มีใครยิ้ม
<laughs> ไม่มีใครยิ้มเลยนะเฮ้ยผมเริ่มเห็นทะเลแล้ว สีน้ำหน้าดำมากคือใช้เวลาเดินประมาณ สามสิบนาทีให้หาดสวยมากครับทุกคน มีแต่ชาวต่างชาตินะฮะ โอ้ เฮ้ยเจ๋งว่ะ พระเจ้า หาดลับ หาดลับเมื่อก่อนลับฮะเดี๋ยวนี้ เป็นหาดที่มีชื่อเสียงละอ่าใช่ส่วนใหญ่คือเนี่ยนั่งเรือหางยาวมา บรรยากาศดีมากผมก็รีวิวเส้นทางคือบอกเลยว่าความโหดของทางนะสำหรับผมเต็มสิบผมให้สักสามให้สองด้วยอะ คือเด็กๆหนุ่มๆวัยรุ่นอย่างพวกเรามาได้สบายๆแต่สำหรับผู้สูงอายุแบบปวดข้อปวดเข่าก็ไม่แนะนำ เสียงคือ เดี๋ยวผมขอเหยียบทรายเปรียบเทียบทรายก่อนแป๊บนึงโอ้ ทรายนุ่มครับ ทรายที่นี่นุ่ม นุ่มๆคือต้องบอกเลยว่าเป็นทรายที่ ละเอียด ละเอียดถ้าเทียบระดับอ่าวมาหยาก็ที่นี่คืออ่าวมาหยาให้สิบใช่ไหมที่นี่ให้สักหก เออให้สักหก คือบอกเลยว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ชาวต่างชาติแต่น้ำใสนะใสมากเลยแต่ไม่เสียดายไม่ได้ลงไปเล่น โอ้ เพื่อนๆดูสีน้ำดิสวยมากเฮ้ยแต่สีน้ำสวยจริงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา GoPro ไปจุ่มให้ใกล้ๆแถวๆบริเวณโขดหิน เดี๋ยวเจอกันตรงโขดหินครับโอเคฮะตอนนี้เรามาอยู่บริเวณบนโขดหินแล้วไหนปูคือบอกเลยว่าน้ำโคตรใสครับเพื่อนๆเนี่ยมีอนุบาลปลาด้วยตัวเล็กตัวน้อยเต็มเลยไปหลบกันใต้โขดหินคือบอกเลยว่าเหมาะแก่การมาดำน้ำว่ายน้ำเล่นมากๆโขดหินอะไรก็ไหนขอเอาตีนแตะน้ำทะเลหน่อยเฮ้ยมีปลาจริงๆว่ะเฮ้ยนู่นก็ปลาคือบอกเลยว่าน้ำสะอาดและใสมากมากจริงๆไม่เชื่อไม่รอตรงนี้นะเดี๋ยวจะมา
นั่นปลา เอาเอารองเท้ามาดิ
คือน้ำแม่งใสแบบใสกิ้งอ่ะคือเทียบให้คือน้ำแม่งเหมือนซิมิลันอ่ะใสไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลยมองทะลุลงไปเห็นแบบ เห็นสาวๆเฮ้ยไม่ใช่เห็นโปงเห็นเป้า อะไรอ่ะยาเดี๋ยวบ้าตีนเราจะเดินไปตรงไหนดี
ฝั่งนู้นนะหลังหินนะอยากรู้ว่ามีอะไร
โอเค เดินขึ้นจากนี้ไหมไม่มันเดี๋ยวมันกูกลัวมันมีอะไรบาดอะเด็กคือบอกเลยอากาศแม่งร้อนได้ใจเนี่ยฝรั่งเขาก็เดินกันคือเดินเลี่ยงฮะคือร้อนตีนเดินหลบเดินหลบแดด เฮ้ยไหวป่ะเจ๊ เฮ้ยข้างหน้ามีปลาปักเป้าอะตวง เออไม่ต้องนั่งมันไม่ทำอะไรมึงไม่แกล้งไม่แกล้งเออเดินกลับมาก่อนแล้วเดินให้เท้าแห้งอุ้ยกระจกเต็มเลยระวังโอเคไปเดี๋ยวเราเดินอ้อมหินไปดูวิวเต็มๆตรงนู้นแล้วเดี๋ยวก็จบคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรชิลเกินนี่ฮะทุกคน อันนี้ก็เป็น area บริเวณหลังหินผมเดินมาทำอะไรเนี่ยนี่ แล้วแล้วเราก็มาถึงจุดสุดยอดของเขาครับสวยไหมทุกคนว้าว โอ้โห สวยมากคือบอกเลยว่าแจ๋วจัดนี่ฮะคือบอกเลยว่าสวยมากแถวนี้คือน้ำแม่งใสจัดแต่ฝรั่งโอ้โหดูดิเขาดำน้ำเล่นกันตรงนู้น คือบอกเลยว่าสวยมากโอเคเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรก็บอกพิกัดหมายนี้เผื่อใครอยากจะมามาเที่ยวกันชื่อหมายว่า Freedom Beach นะฮะก็คืออยู่ที่จังหวัดภูเก็ตก็คือเจ๋งแจ๋วจัดๆว่างๆไม่มีอะไรทำหรือไม่มีที่เที่ยวแถวๆหาดป่าตองก็ขับรถเลยขึ้นมาอีกประมาณสิบห้านาทีแล้วก็เดินอีกประมาณสามสิบนาทีก็ถึงแล้ว มาแล้วตอนนี้เรามีแขกรับเชิญนะอันนี้นี่ตัวตึงตัวตึงสวัสดีครับนี่นี่ลูกทะเลกำลังจะตกปลาหมึกกันเดี๋ยวขอตัวแป๊บหนึ่งรอดูเจอเพื่อนร่วมทริปเขามีอะไรแนะนำไหม โอเคฮะตอนนี้เราก็เจอลูกทะเลนะ
ครับ
เขาก็พาเรามาหลบแดดตรงนี้ก็คือน้องๆบอกว่าปกติคนเยอะกว่านี้อีกเหรอ
ใช่ครับ
แล้วทำไมเขากล้าเขาบอกว่าหาดลับวะตรงนี้
เพราะว่าคนเขารู้จักน้อยส่วนมาก
คนไทยใช่ไหม
ใช่คนไทยรู้จักน้อยส่วนมากเขาจะรู้จักกันในนามของพวกฝรั่งเขาจะ แบบลงโซเชียลกันแล้วเขาก็ต่างประเทศเขาก็เห็นเห็นแต่คนไทยไม่ค่อยรู้จักพี่
อ๋อเพราะฉะนั้นคนไทยควรมาตรงนี้
ใช่
โอเคฮะทุกคนผมเชื่อว่าหลายคนมาภูเก็ตแล้วยังไม่เคยมาที่นี่ก็แนะนำให้ลองมากันเพราะว่า มันก็ถามว่าบรรยากาศดีไหมดีแต่ถ้าเทียบน้ำทะเลอ่ะป่าตองกับหาดป่าตองกับตรงนี้แม่งคนละเรื่องเลยคือตรงนี้ผมให้เลยคะแนนของทรายนะน้อยกว่าอ่าวมาหยาแบบมาหยาผมให้สิบใช่ไหมที่นี่ผมให้สักห้าห้าสักหกก็คือก็นิ่มกว่าทรายปกติแล้วก็น้ำก็ถือถือว่าใสไหมช่วงนี้ถือว่าใสป่ะ
ใสใส
ใสแล้วน้องก็บอกว่าจริงๆมันเดินอ้อมไปได้อีก
ใช่ครับ
เดินอ้อมไปได้อีกก็นั่นแหละฮะก็เดี๋ยวเราจะ เดินขึ้นฝั่งกันคือเมื่อกี้มีข้อพิพาทถามน้องคือมันมีสองทางลงใช่ไหม
ใช่
เสียตังค์
กาแฟ
กับฟรีฟรีจะลำบาก
ใช่
แต่ถ้าเสียตังค์จะง่ายกว่า
ใช่ครับเอารถมาจอดตรงนั้นได้เลยพี่ใกล้
อ่าแล้วไอ้ทางลงอ่ะระหว่างเสียตังค์กับไม่เสียตังค์มันก็คือทางเดียวกันปะ
ๆใช่แต่ขยับมานิดเดียวแต่ว่ามันจะสบายกว่าตรงที่สามารถเอารถมาถึงตรงนี้ได้แต่ถ้าฟรีมันก็พี่จอดอยู่บนเขาใช่ไหมล่ะ
อ๋อ อ่า
ใช่แต่ตรงนี้เขาจะจอดรถแค่ตรงนั้นเลยพี่ใกล้ๆเดินมาแป๊บเดียวก็ถึง
อ๋ออ๋อคือจ่ายตังค์เสียค่ารถขึ้นไป
ใช่พี่เอาไม่เอารถเราลงมาได้เลย
หรอทำไมกูไม่มาทางนี้วะเออ
แต่ว่าถ้าอยากสบายพี่มาทางเรือดีกว่านั่งดูดูข้างๆไปด้วย
อ๋อ นั่นแหละก็เดี๋ยวว่ากันเรื่องเรือก็ใครอยากลองมาก็ลองมากันมันชื่อว่าฟรีดอมบีชโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็เดินประจนภัยแบบตลกตลกตามสไตล์แบบเป็น vlog กับพี่สาวนะแล้วก็มาเจอเพื่อนร่วมทริประหว่างทาง โอ้ยกูก็เดินเก่งเหมือนกันนี่ว่ะโอเคฮะทุกคนก็เมื่อกี้ก็เจอเพื่อนๆน้องๆร่วมทริปนะเป็นลูกชาวบ้านแถวนี้ก็คือก็ถือว่า มันก็เป็นข้อดีนะประเทศเปิดแล้วมีหาดท่องเที่ยวแล้วซึ่งหาดเนี้ยผมเขาบอกเลยว่าคนไทยมาเที่ยวน้อยแบบน้อยมากๆก็อย่าลืมมาเที่ยวกันแต่ตอนนี้ผมเหมือนผมเห็นซากอะไรไม่รู้ตรงนู้นเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูอ่ะเฮ้ยทำไมมันมีปูตรงนี้ปูตัวใหญ่มากโอ้โห เฮ้ย สงสัยมันขึ้นมาหลบร้อนแล้วมันก็ร้อนตาย โอเคเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปปิดคลิปด้านบนนะฮะแป๊บนึงนะ หนึ่งสองสาม เฮ้ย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 ฮะ อย่าตามมา โอ้มันดำน้ำมาอย่างตรงนี้เลยเพื่อนๆดูสุดยอดมากหาดนี้ใครไม่เคยมาก็ลองมากันคือบอกเลยว่าหาดฝั่งนี้แจ๋วมากถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาแล้วเจอกันฮะ อี พี หน้า อย่าลืมมากันแถวแถวหาดป่าตองนะชื่อว่า Freedom Beach เจ๋งมากคลิปนี้ก็เร็วๆน่าเบื่อก็ขออภัยแต่บอกเลยว่าเหมือนได้มาเดินเที่ยวเองถ้าผมถ่ายเจอนะทุกคน
At least count to twenty at least. Cover your cough and then wash your hands. And always count to twenty at least. Oh, oh, bring it on, sing along.